ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮากะมาปลูกป่านะครับ ตอนนี้เฮาเข้ามาในป่าของชุมชนแล้วนะครับ
ครูคะ อย่าเพิ่งใจ
ฮะ
ไอ้น้ำ
ใครหยัง โอเค คนละคนนะครับ เมื่อหันเขาได้เข้ามาในป่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาหว่านในต้นไม้นะครับ ตอนนี้กำลังชักภาพหมู่ครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งการปลูกป่าของเด็กน้อยครับ
ถ้าดูเห็นแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักเรียนครับว่ามื้อนี้นักเรียนเอาในอิหยังมา
ครูอัดคลิปค่ะ
ครับ อันนี้อัดคลิป
เออ ค่ะ
นั่นมาแล้ว อันที่นี่
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ใน
อันนี้ในหยังครับ
ในบักขามค่ะ ในบักขาม
นี่นะครับ ในบักขามนะครับ อันนี้นักเรียน ม.1 เป็นผู้เอามานะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการปลูกของเรียนเฮาครับ
ไปค่ะ โยนเลยนะคะ
เอาโยนเลย โยนเลย
ดึงไปเลยนะคะ ดึงไป
นะครับ จะเป็นการโยนในที่นะครับ เกิดก็เกิดครับ เกิดก็เกิด บ่เกิดก็ปีหน้าเฮาก็ปลูกใหม่นะครับ อันนี้คือวิธีการปลูกป่าของเด็กน้อยโรงเรียนเฮานะครับ
อีหยังวะ อีหยังน่ะ มันกิน อย่ามีได้บักนุน
อันนี้คือ
นี่ไงยังน่ะ กินบ่ได้
อันนี้กินบ่ได้ ถ้าสังเกตเบิ่ง ถ้าต้นใดสิกินได้ สังเกตแมงมันสิเจาะ
ครูก็นะครับ ทาสีต้นหนูแท้
ถ้าต้นใดมันกินบ่ได้ก็คือแมงก็สิบ่กัด
ขอยูทูบ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอีกผู้หนึ่งครับ ตอนนี้กำลังปลูกเลยครับ ครับผม สวัสดีครับ ปลูกต้นนี้ครับผม ต้นบักม่วงนะครับ นี่คือการปลูกต้นบักม่วงนะครับ เฮาปลูกไปแล้วหนึ่งต้นครับ เอาสุดยอด สุดยอด ยกนิ้วโป้ยพู้นนะ สุดยอด เยี่ยม โอเคครับผม เอานะครับ
โอ้ย หัวคุย
คือว่าเอาก็เอา ได้ในอันพืชโยนเบิดไป เบิดแล้ว โอ้ย กระสันเฮา กระสันเฮาไปเบิ่งซุมรุ่นพี่ปลูกนะครับ ไปเฮา นี่นะครับ การปลูกนะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ หว่านไปจังซี่แหละครับ หว่านไป
เราก็ใส่ขวด
ได้ มายังให้เบิ่งก่อน
มีในบักอื้อด้วยค่ะ
โอ้ มีบักอื้อ ในบักขาม ตะลำ มีลำพร้อม เอา แล้วก็บักขาม บาดนี้เอาปลูก
นะคะ ดูนะคะวิธีหว่าน
เออ โอ้ย จะเป็นปลูกง่ายเนาะ เออ ปลูกง่ายครับ เอาปลูกไปฮะ เอาครับ นี่ครับคือวิธีการปลูกง่ายๆครับผม
ไปแล้วหนึ่งขวดนะคะ
สร้างป่าสร้างชุมชนนะครับ มีป่าแล้วก็มีชุมชนนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม
ใส่ลูกกระเจิดเจิดลง
ครับ วันนี้เราก็ปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังสิกลับนะครับ เดี๋ยวเราสิปิดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ่มีคนเข้าใจนะ มาบอกคนเดียวครับผม บ๊ายบายครับ ปีหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย